ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนายตำรวจ ชั้นประทวนอีกเช่นเคย ท่านถามว่าบุคคลผู้บอกตนเองและผู้อื่น ว่าถือศาสนาพุทธตามทะเบียนบ้าน แต่ประพฤติตนปฏิบัติตนและจิตใจที่พยายามในทางศาสนา บุคคลดังกล่าวจัดอยู่ในประเภทใด คำถามไม่ค่อยชัดนะฮะแต่หมายความว่า ประกาศตนเป็นพุทธศาสนิกชนแต่พฤติกรรมที่แสดงออกนั้นไม่ยุติด้วยเหตุผลความดีตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา จะจัดบุคคลดังกล่าวอยู่ในประเภทใดนะคือคนเราเนี่ยมันอยู่หลายระดับ เราสมบูรณ์ไม่ได้หรอกเราเองยังไม่สมบูรณ์เลย เราเห็นว่าที่จริงเราก็เรียงขึ้นไปเรื่อยๆแหละ แต่คนเรานั้นเริ่มจากปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะพุทธมามิกา หรือแสดงไว้ในสูติบัตินะ พอนับถือศาสนาพุทธเราก็ต้องยอมเขานะว่าเขาเป็นพุทธแม้จะด้วยทะเบียนสำโนครัวก็ตาม คนเหล่านี้ถ้าเราลองสังเกตว่า ตามปกติไม่ค่อยรู้เรื่องศาสนาเท่าไหร่ แต่ว่าจะศรัทธาหนักแน่นในศาสนา จะมีความรู้สึกผูกพันเชื่อมโยงกับศาสนา และถ้ามีภัยมีอันตรายใครแตะต้องสบประมาทดูหมิ่นศาสนาแล้วเอาเรื่องนะฮะ นั้นก็แสดงให้เห็นว่า เขาก็ถือว่าเขาเป็นพุทธ จะจัดว่าเป็นบุคคลที่ยังต้องศึกษา จะต้องใช้ความเพียรพยายามที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ก็คงไม่ถึงพระทปรมะอะไรนะฮะแต่ว่าเขาเรียกว่าเนยยะพอแนะนำ พอชี้แจง แล้วก็เพิ่มพูนขึ้นมาได้ คนเรากว่าจะไปอะไรได้สักขั้นสักตอนเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะฮะ แม้แต่ศีลห้าข้อ เราไม่ต้องพูดมากหรอก เอาขนาดศีลห้าข้อเนี่ย รักษาถูกต้องสมบูรณ์จริงๆนี่ยาก ทีนี้เรื่องที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ก็ยิ่งยากไปใหญ่ ตามปกติแล้วคนเรามักจะมอง ตรวจสอบความบกพร่องของบุคคลอื่น ไม่ค่อยมีการตรวจสอบความบกพร่องของตัวเอง ยกตัวอย่างที่ มีการพูดสัมภาษณ์ถึงจะตรวจเลือดผู้ที่เข้ามาสมัครบวช แล้วพูดถึงจะตรวจเลือดพระทั้ง 400,000 ไม่มีจิตสำนึกไม่มีความตระหนัก เขาพูดอย่างนั้นน่ะคำว่า 400,000 นะมันติดพระทั้งหมดทั้งประเทศนะสมเด็จพระราชาคณะสมเด็จพระสังฆราชมันติดหมดเลย คือนี้แสดงว่าไม่มีความสำนึกรับผิดชอบอะไรนึกจะพูดมันไปเลย คือคนที่มันน้อยกว่านั้นน่ะตรวจได้ซะก่อนแต่ตรวจคณะรัฐมนตรีตรวจสภาผู้แทนราษฎรตรวจได้ซะก่อน ไม่ใช่พูดใหญ่โตขนาดนั้น มันไม่มีอำนาจอะไรที่ไปตรวจเขาได้ขนาดนั้นหรอก และพระนั้นเป็นผู้มีศีล นี่น้องก็แหลมมาไปบ้างธรรมดา คนติดยาก็มาติดยามาก่อนแล้วก็มาบวชมันก็สร้างปัญหา แต่ไม่ได้หมายความว่าพระทั้ง 400,000 อยู่ในข้อที่น่าสงสัยจะต้องตรวจสอบอย่างนี้มากไป และลักษณะก้าวร้าวนะฮะ ก้าวร้าวต่อสถาบันสงฆ์ที่เป็นองค์รวมด้วย ซึ่งควรจะมีความตระหนักมากกว่านั้น การพูดถึงองค์กรที่เป็นสถาบันเนี่ย ยังไงยังไงก็มีข้อแม้ยกเว้นไว้บ้างนะ รวมอย่างนั้นมันไม่ได้เลย นี่ก็ การมองคน ก็มีลักษณะเช่นเดียวกันนะ คือไม่ได้หมายความว่าถ้าเขาบกพร่องอะไรสักจุดแล้วก็จะหมดความเป็นพุทธมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ความเป็นพุทธนั้นไม่มีความสมบูรณ์ทุกๆคนหรอก มันเป็นการก้าวไปตามจังหวะตามบันได พระเจ้าทรงวางไว้เป็นลำดับขั้นตอนก็เรียกว่าสิกขาบท ก็ก้าวไปเป็นขั้นเป็นตอนไป ได้มากบ้างน้อยบ้าง ก็เรียกว่ายถาสติยถาพลังตามกำลังความสามารถที่จะกระทำได้ แต่ตั้งก็คงเป็นพุทธอยู่นั่นเอง ข้อต่อไปถามว่า ปางเหยียบโลกถูกหรือผิดในพระพุทธศาสนานี้เป็นการพูดถึงวัดวัดหนึ่งรู้สึกจะจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ คือการได้ถูกหรือผิดเนี่ย พระพุทธรูปนั้นจริงๆเขาไม่เรียกว่าพุทธรูปเขาเรียกว่าปฏิมาเป็นพระพุทธปฏิมาเป็นรูปเปรียบเป็นรูปแทนเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า ตามปกติแล้วเนี่ยเขากำหนดเป็นปางไว้แล้วนะฮะ50 กว่าปาง ก็มีเป็นตำรับตำรามีเอกสารในปางเหล่านั้นไม่มีปางเหยียบโลกหรอก แต่ทีนี้การเหยียบโลกเนี่ยพระพุทธเจ้าก็อยู่บนโลกนะอยู่เหนือโลก ปัญหาว่าอิริยาบถที่เหยียบ คือถ้ายืนแล้วก็มีลูกโลกพระเจ้าก็ยืนอยู่บนโลกประทับยืนธรรมดามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะนะ แต่กิริยาท่าทางที่เขาท้วงติงก็ตำหนินั้นคืออิริยาบถที่ก้าวเหยียบเนี่ยมันน่าเกลียด ดูแล้วไม่เรียบร้อยไม่สวยงามไม่เหมาะสม กิริยาบถของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเรามองโดยพื้นฐานจริงๆพระพุทธเจ้ามีการก้าวพระบาทไหมก็ก้าวนะ แต่ก็ควรจะก้าวลักษณะที่เรียบร้อยกว่านั้นเท่านั้นเอง มันถูกผิดมันว่ากันไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าเฉพาะองค์นั้นปางนั้นเนี่ยไม่ควรเราจะว่าผิดก็ไม่ได้ แต่ว่าไม่ควรที่จะทำอย่างนั้น มันขาดสมาคารวะขาดจิตสำนึก ขาดความเคารพหนักแน่นในพระพุทธเจ้า แต่ก็ทราบว่าเขาสั่งให้ ยกเลิกไปแล้วนะ คือเปลี่ยนแปลงอาตมาเองฟังแล้วก็เสียวเหมือนกันนะ คือถ้าเป็นพระพุทธรูปแล้วเนี่ยเราไปทุบไปทำลายเนี่ยมัน สำหรับชาวพุทธรู้สึกยังไงอยู่นะ เพราะถ้าเราดูโบราณพระอัฏฐารสที่ถูกพม่าเผาลอกทองออกไปเนี่ยเขาสร้างเป็นเจดีย์บรรจุไว้ เขาไม่กล้าไปแตะต้องไม่ไปเผาหลอมละลายอะไรแต่อะไรก็ไม่กล้าทำอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกนะ รู้สึกว่า ยังไงคือใจมันยอมรับว่าเป็นพระพุทธรูปแล้วเนี่ยก็ไม่กล้าทำแม้แต่พระพุทธรูปที่สะเดาะเคราะห์ที่เขาทำด้วยดิน ถ้าใจเรายอมรับอันนี้คือพุทธปฏิมาแล้วก็ต้องวางไว้ในที่ที่เหมาะที่ควรแก่การเคารพสักการะ มันจะ ถ้าขืนทำบกพร่องไปผิดพลาดไปเนี่ย มันไม่เป็นมงคลแก่ผู้ทำ แล้วก็กลับเป็นปัญหาที่เรียกเป็นอัปมงคลขึ้นมาด้วย ก็ต่อไปถามว่าข้าพเจ้าเคยฝันว่าตัวข้าพเจ้าตายวิญญาณออกจากร่างไปแล้วแต่ก่อนตื่นนอนวิญญาณของข้าพเจ้าก็กลับเข้าร่างเดิมได้ ปัญหาข้าพเจ้าอยากทราบว่าถ้าวิญญาณของข้าพเจ้ากลับเข้าร่างเดิมไม่ได้ข้าพเจ้าจะตายจริงๆหรือเปล่าและลักษณะนอนหลับตายหรือไหลตาย มีลักษณะเช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้าฝันไปหรือเปล่า ไอ้ไหลตายนั้นไม่ค่อยเข้าใจนะเพราะว่าที่ฟังเป็นข่าวเอาไปตายแถวสิงคโปร์อะไรต่ออะไร ก็ไม่อธิบาย ว่าตายลักษณะยังไงแล้วตายเพราะเหตุไรเนี่ยไม่เข้าใจแต่ว่าแนวฝันอย่างนี้นะฝันก็คือฝันน่ะ ฝันก็คือฝันทีนี้ ถ้าสมมติแบบตีต่างนะก็ได้ ว่าสมมติว่านะสมมติว่าวิญญาณมันออกไปจากร่างจริง แล้วเกิดเข้าร่างไม่ได้ มันก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมเข้าร่างไม่ได้ ยังเคยเกิดเหตุการณ์ที่ประเทศอินเดียนะฮะ มีบุคคลในวรรณะพราหมณ์ก็ตาย ก็เรียกวิญญาณออกจากร่างนะสำนวนธรรมดาก็วิญญาณออกจากร่างแล้วก็ อินเดียเนี่ยเขา24 ชั่วโมงเผาแล้วไม่เกิน24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นอาจจะเผาเร็วๆก็ได้ก็ปรากฏว่าเขาเผาศพไปก่อน กลับมาจะเข้าร่างมันไม่มีร่างให้เข้าแกก็เร่ร่อนหาร่างแล้ววันนี้ก็ไปเจอเด็กหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันอยู่ในวรรณะศูทร กำลังตายพอดีแกก็เข้าสิงร่าง ผลกายเป็นศูทรนะฮะแต่จิตมันเป็นพราหมณ์ไม่ใช่ใช่จิตมันเป็นพราหมณ์ ในสุดก็พิสูจน์ทดสอบกันก็ พ่อแม่ที่เป็นพราหมณ์ก็รับไป ก็อยู่กับเขา ก็ถือว่าเป็นลูกของเขา แต่ถ้า หมดอายุหมดบุญเนี่ยมันก็ต้องไปนะต้องไปตามธรรมดา แนวอย่างนี้สมมติได้ แต่ว่าเหตุการณ์จริงๆเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยากมันก็หนึ่งในล้านหนึ่งในหลายๆล้าน ก็ต่อไปถามว่าการศึกษาศาสนาควรศึกษาโดยเน้นทางเรื่องอะไรอะไรสำคัญที่สุดในศาสนา มันเน้นที่ตัวธรรมะนะครับ เพราะศาสนาที่จริงก็คือธรรมะ ตัวธรรมวินัยแต่ว่าถ้าเป็นฆราวาสก็ไม่จำเป็นจะต้องไปศึกษาเรื่องวินัยหรอก วินัยที่จริงก็เป็นตัวสนับสนุนธรรมะ วินัยจึงสอดรับอยู่กับธรรมะ เป็นพื้นฐานที่จะพัฒนาจิตใจคนให้เข้าถึงธรรมะเช่นสมมติว่าศีลห้าข้อเนี่ยก็คือวินัยนั่นเอง ถ้าจิตใจของบุคคลพัฒนาขึ้นไปอยู่ในจุดเมตตาได้เนี่ย ศีลห้าข้อก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปนับอะไรมันเพราะว่า ปฏิบัติได้มากกว่าห้าข้อซะอีกถ้าใจเรามีเมตตาหรือมีสติอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นธรรมะกับศีลที่จริงเป็นปัจจัยเสริมกันคือศีลนั้นบัญญัติขึ้นเสริมธรรมะ ศีลจึงต้องสอดคล้องกับธรรมะ ถ้าหากว่าขัดแย้งกับธรรมะมันก็เป็นศีลไม่ได้ พวกนี้จึงเป็นตัวเสริมเป็นตัวสนับสนุน เราจึงพบว่าบางครั้งบางคราว พระท่านมีปัญหาในการปฏิบัติตามศีลหรือตามพระวินัย เพราะรู้สึกว่าศีลมากไป พระเจ้าก็รับสั่งให้รักษาจิตอย่างเดียวไม่ต้องรักษาอย่างอื่นไม่ต้องคิดไปภายนอกมีข้อแม้อย่าคิดออกนอกตัวแล้วกันรักษาจิตอย่างเดียวอย่างอื่นก็ไม่ต้องรักษา เราจะว่าการรักษาจิตอย่างเดียวนั้นที่จริงถ้านับเป็นศีลแล้วก็ได้เป็นพันๆข้อเลย เพราะอะไรเพราะว่าจะไม่ละเมิดไปเองโดยอัตโนมัติ การละเมิดศีลเนี่ยมันเนื่องจากคิดออกนอกใจตัวเอง ออกนอกจากตัวตัวเอง ปัญหาต่างๆจึงเกิดขึ้นมาได้ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับฆราวาสก็เน้นที่ทานศีลภาวนา สำหรับพระก็เน้นที่ศีลสมาธิปัญญา คือสรุปว่าให้ดำเนินชีวิตไปตามหลักของอริยมรรคมีองค์8ประการนะ แต่ว่าถ้าย่อให้สั้นเป็นทานศีลภาวนาก็รู้สึกว่าจะสะดวกดี พระก็อยู่ในศีลสมาธิปัญญาแต่ทำตรงนี้ได้มันก็ไปได้ทั้งหมด ก็ต่อไปถามว่า ทำไมชาวไทยบางส่วนยังคิดเชื่อไสยศาสตร์ซึ่งบางคนหลง นำมาแก้ปัญหาชีวิตพระสงฆ์จะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง มันเป็นวุฒิภาวะของคนนะ คนเราเกิดมาโดยความไม่รู้มันก็มีวิชาไสยศาสตร์นั้นก็จริงๆก็คือไม่รู้นะไสยะก็คือนอนก็คือหลับ มันหลับไหลมันหลงไหลมันเลื่อนไหลไปตามกระแสของอารมณ์ตามกระแสความเชื่อ แต่คนเราเมื่อจิตวิญญาณมันมีการพัฒนาขึ้นเจริญเติบโตขึ้นเนี่ย ก็ใช้เหตุผลมากยิ่งขึ้น อาการไสยศาสตร์ก็จะน้อยลงอาการพุทธศาสตร์ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นธรรมดานะฮะ เป็นธรรมดาเราไป เร่งความเจริญเติบโตไม่ได้หรอกสำหรับคนบางคนก็ค่อยเป็นค่อยไป ปัญหาสำคัญว่าลักษณะเหล่านี้ถ้าเรามองด้วยความเข้าใจมองกันด้วยเมตตานะฮะ ลักษณะของไสยศาสตร์มันเหมือนกับเด็กเล่นตุ๊กตานะฮะ มันจำเป็นสำหรับเด็ก แต่พอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเธอก็เลิกของเธอเองก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเธอหรอก หรือเหมือนกับราวบันไดนะ เห็นไหมว่าราวบันไดเนี่ยเราเดินเดินบางทีเราไม่เกาะราวบันได แต่บางทีมันป่วยก็ต้องเกาะบางทีก็เด็กมันต้องเกาะบางทีคนแก่ก็ต้องเกาะ เหมือนราวบันไดเนี่ย คนเป็นอันมากอาจจะไม่เกาะแต่ว่าต้องมีราวบันไดไว้ ในกรณี สำหรับบุคคลบางกลุ่ม หรือแม้แต่ว่าเราเองในยามที่เรามีปัญหา เพราะแนวไสยศาสตร์แต่ที่จริงมันมีอยู่ทุกศาสนาและทุกส่วนของโลก หมายความว่าความคิดการกระทำอะไรก็ตามที่ไม่ สมบูรณ์ในเหตุผลมันก็มีความเป็นไสยศาสตร์ปนอยู่ในตรงนั้น เพราะฉะนั้นการอดทนการรอคอยการเข้าใจ การให้เกียรติยกย่องกันเนี่ยเป็นความจำเป็นในการอยู่ร่วมกันภายในสังคม ต้องฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี